สวัสดีครับเอ่อนี่จะมา cover ทฤษฎีวัคซีนของ Body Slam นะครับ เป็นเอ่อทฤษฎีวัคซีนนะครับ ครับเชิญชมครับ ไปกินข้าวครับ ฉันโกนความฝัน ความปวดร้าวด้วยรอยน้ำตา เธอทำลายฉัน เธอทำให้ฉันแข็งแรงแข็งแรงขึ้นมา ร้านคำลวงที่ทำให้เจ็บ ทุกข์และทำทนและเจ็บเอาไว้ รอจนวันตาย ทุกเรื่องราวที่เคยได้ผ่านกับทุกคำเธอ ทิ่มแทง ถ้าไม่เจ็บคงไม่รู้ ให้วัคซีนกับชีวิตให้วัคซีนแห่งโลก แม้ต้องเจ็บต้องทรมาน ฉันจริงจากเมื่อวาน ยังไม่จำจนเข้าใจ ต้องขอบคุณที่ทำร้าย ไม่วะ ยังวะ หลายชาติ เอาเพลง อื่นก็ได้ครับจำไม่ได้ครับหาเด็กมึง เป็นลาบานูนดีกว่าครับ ฉันรู้เธอยังห่วงใย ฉันรู้ใจเธอยังสั่น ฉันรู้ ฉันรู้เธอยังห่วงใย ฉันรู้ใจเธอยังสั่น ฉันรู้เธอไม่ต้องการทำให้เรื่อง เรื่องเรื่ องเลย ควรเรื่องมันแบบนี้ ถึง ถึงแม้ว่ามันลำบากใจ เธอก็ต้องเธอต้องไปอยู่ดี รีบเช็ดรีบรีบ รีบเช็ดน้ำตาที่เธอมีรู้ไหมว่า เพลงอื่นก็แล้วกันนะครับ โอเค พยายามจนหมดปัญญา ได้เวลาก้มหน้ารับกรรม พูดเท่าไรก็ยิ่งทำให้เธอนั้นลำบากใจ ในแววตาที่เธอมองกัน บอกอะไรกับฉันมากมายความอึดอัดของใจไม่มีทางเป็นอย่างเดิม ต่อให้เชือกวิเศษผูกเราไว้ ยิ่งรั้งให้ตายคงได้แค่ตัวยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งฝืนเท่าไหนยิ่งฝืนเท่านั้น เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้นเมื่อฉันทำให้เธอโกรธกันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสู่ความฝัน ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี ไม่ต้องทน อยู่บนโลกนี้ทรมาน คือเธอเธอ ขอบใจเธอที่ทนกันมาอุตส่าห์รอแล้วก็ฉันตั้งใจ ฉันนั้นมีแค่หวังใจ นั้นเคยได้เธอมอง อย่ากังวลอย่าห่วงอะไร ไม่มีใครมองเธอไม่ดี ฉันผิดเองขอโทษทีที่วันนี้ ดีไม่พอ ต่อให้เชือก ก็สร้างผูกเธอไว้ ที่รักตายคงได้แค่ตัวยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งฝืนเท่าไหนยิ่งเห็นแก่ตัว ว่า เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้นเมื่อฉันท เธอโกรธกันก็บอกกันที วันนี้เราเดินมาสู่ทางตัน ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี ไม่ต้องทนอยู่ตรงนี้ให้ทรมาน แม้ว่ารักนี้ต้องนาน แล้วให้ฉันเป็นคนที่เสียน้ำตา ที่แล้วมาก็จะไม่เสียดายเพราะชีวิตที่เคยมีเธอ เพราะชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้รักเธอ ก็คุ้มกันพอ
บอกว่าเขากับเขาจ้า มาลองเสียงดังขึ้นเสียงดัง
ก็คือไปเปิดตู้ลำโพงทั้งนั้นเอานะครับ ก็คงจะเปิดถล่มทลายลงมาทางนี้ แล้วก็อิฐก็พังลงไปพังพังพังลงไปแล้วก็ ทืบมันลงมานะครับ ครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ อ่าก็คือแบบว่าอ่า slap bass สักหน่อยครับเมื่อกี้นะครับ slap เขาด่าแบบแลบๆครับ เขาเตะกระจุยเลยครับ เขาไม่ฟังฟ้าฟังไฟนะครับ <laughs> แล้วเขาก็จะ เอากีตาร์มาดีดนะครับ แล้วเขาก็จะ เอาน้ำมันราดนิดนึงแล้วก็จุดไฟเหมือนพี่เสกครับ แต่ว่าอันนั้นเป็นเอฟเฟกต์นะครับ ก็คือ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากคอมเมนต์
ฝากโหลดแตก
ครับสวัสดีครับ มี แมวมองกวนนะครับ